ขุนณรงค์ ไกรศิระภพบ๊อคซิ่งยิมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
1 เดือนเต็มครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ไกรศิระภพครับ
อยู่ที่จังหวัด
กาญจนบุรีครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
มีพี่ๆน้องๆในค่ายช่วยบ้าง
แล้วพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ 15 ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
166ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณ49ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยนอกครับ
แล้วอย่างวันนี้เรามาเจอกับเด่นผาด่างเคยเจอกันยัง
ยังครับ
ไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาป่ะ
ได้ครับ
เขามวยสไตล์อะไร
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
แก้ในเขา
แล้วต่อยไปตามสไตล์เราเนาะล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ล่าสุดต่อยที่ ซอสลาชีพครับ
อ๋อที่ลพบุรีวันนั้นเราเจอกับ
สิงห์ทองน้อยครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกครับ
ชนะน็อกมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ตอนนั้นต่อย100 ปอนด์ครับ
100 ปอนด์วันนี้มาต่อย 101ก็มีปัญหาเนาะ
ครับ ครับ
คิดว่าร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
100% ครับ
100% สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
และสงกรานต์ได้ไปเล่นไหนมาบ้างเมื่อวาน
ไม่ครับ
คืออยู่ซ้อมมวยเพื่อมาต่อยมวยวันนี้เลย
ครับ ครับ
และ คือ อย่างวันนี้101นี่คิดว่าถ้าเข้าไปสอบนี่มาเกินหรือมาขาด
น่าจะเกินครับ
อ๋อคือมาวิ่งตอนเช้านะยืดเส้นยืดสายสักนิดนึง
ใช่ครับ
ได้แบบกินข้าวอร่อยๆเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
ครับ ประมาณ70 กว่าไฟต์ครับ
เราคนจังหวัด
สมุทรปราการครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
เชิญชวนเชียร์ด้วยนะครับไฟต์นี้
เต็มที่แน่นอนนะคู่แรกด้วยช่องทูโอเคขอบใจมากน้องชายครับ
ได้ครับ